เมนูที่เก๋จะแนะนำนะ ถ้าเกิดสมมุติแฟนเพจของเก๋หรือ member ของเก๋ฟังอยู่นะคะ แล้วก็รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนที่หิวบ่อยจังเลยนะคะทำไมกินอะไรก็ไม่อิ่มสักทีนะคะ เมนูแรกเลยก็คือ โปรตีนนั่นเองนะคะการกินโปรตีนนะคะ มันจะทำให้เราหนักท้องมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รู้ตัวว่าหิวบ่อยๆนะคะ ลองหาอาหารประเภทโปรตีนสูงๆนะคะ มาทานกันนะคะอ่าเก๋ก็แนะนำถ้าเป็นประเภทเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์เราก็จะกินแบบประมาณหนึ่งฝ่ามือแบบนี้นะคะ เราก็จะได้โปรตีนที่สูงมากเลยแบบ ยี่สิบ กรัมเลยนะคะ เมนูที่สองก็คือประเภทแบบนมนะคะ นมที่โปรตีนสูงเอ่อแล้วก็น้ำตาลน้อยนะคะ ไม่เอานมประเภทที่แบบนมเปรี้ยวนมอะไรอย่างนั้นนะคะ เพราะพวกนั้นน่ะน้ำตาลสูงมาก เราจะกินนมก็คือจะกินนมประเภทเอ่อเป็นนมอัลมอนด์ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นนมถั่วเหลืองก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ควรมีน้ำตาลนะคะ หรือว่าน้ำตาลน้อยที่สุดนะ อย่าเกินแบบ อย่าเกิน สิบ กรัมมาดีที่สุดนะคะนะคะ เมนูที่สามนะคะ เป็นเมนูไข่นั่นเองนะ ใครที่ชอบกินไข่บ้างนะคะ เก๋แนะนำนะ ถ้าใครชอบกินไข่นะคะ แนะนำเป็นประเภทไข่ต้มนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ไม่ได้ใช้น้ำมันทอดเนาะ มันก็จะได้ไม่ได้ไขมันจากตรงนั้นนะคะ เราลองลองมากินประเภทไข่ดูนะคะ กินให้ได้แบบวันหนึ่งนะ สี่ถึงหก ฟองนะคะ ก็จะดีมากๆเลย เพราะว่าไข่หนึ่งฟองนะคะ ให้โปรตีนสูงถึง ห้า กรัมเลยทีเดียวโดยประมาณนะคะ เก๋พูดโดยประมาณละกันเนาะ ไข่หนึ่งฟองให้โปรตีนสูงถึง ห้า กรัมเลยนะคะ แล้วก็ไข่แดงเนี่ยกินแค่สองฟองก็พอนะคะ อย่าไปกินเยอะเพราะว่ามันจะมีคอเลสเตอรอลนะคะ ส่วนไข่ขาวเนี่ยเก๋จะบอก member เลยนะคะ กินไปเลยนะคะ กินได้กินไปเลยนะ อ่าประมาณนั้นนะคะ